วิทยาลัยเทคนิค
เอ่อวิทยาลัยเทคนิคบางแสนก็จะมาบริการตัดผมฟรีให้กับประชาชน เราก็ มาใช้บริการ ให้แม่บ้านมาใช้บริการ นั่งตัดผมยังยิ้มอยู่นั่นนะ ไม่ใช่
ตัดผมไหมครับ นั่งรอสักครู่นะครับพอดีช่าง
อ่าเดี๋ยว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 
เดี๋ยวรอช่าง
ผู้หญิงก็ตัดได้เหรอ ค่ะปกติตัดผู้ชายอันนี้ตัดปลายเฉยๆค่ะ ตัดปลาย
ไอ้ที่อะไรมันยื่นยื่นอะซอยออกไปเลย ยื่นยื่นแบบดูแล้วมันเกะกะ
เอาเชิญเชิญเชิญครับเชิญ นี่ถ่ายช่างไว้หน่อย ช่างก็หล่อๆทั้งนั้นเลย
ปากบวมเลยเห็นไหม
นั่งยิ้มไม่หุบเลย มีคนเริ่มมาต่อคิวแล้ว เรามาเจ้าแรกๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มารอแล้ว
ซิกแซกหน้าดูอ่ะ กิ้งมาเลยใช่ไหมใช่หนีบขาแทบ แข็งอ่ะ
สองนาทีแล้วนะ เอากี่นาที พอแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ ลูกค้ารอเลยพี่